ทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มานะ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้น อันนี้ตื่นเต้นจริงเพราะว่าสนุกเนี่ยเราก็ได้เชิญแบบ influ ทั่วฟ้าเมืองไทยแต่ละสายงานมา แล้วมาทำร่วมกันตรงนี้เฮ้ยมันสนุกอ่ะมันตื่นเต้น แล้วเดี๋ยวลูกค้าเราคนที่ติดตามเราเขาก็จะได้ดูอะไรใหม่ๆ อันนี้คือดีใจ
กิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างคะ
กิจกรรมวันนี้เหรอ ก็ลดราคาถล่ม เพราะว่าคนสละเวลามาดูไลฟ์สดก็แน่นอนเนาะเธอเราต้องลดราคา แล้ววันนี้คือเป็นเกียรติมากคือแต่ละแบรนด์เขาก็มาเข้าร่วม ขอบคุณแต่ละแบรนด์มากๆที่แบบมาร่วมด้วยช่วยกันแบบทำให้แคมเปญนี้เกิดมา อันนี้ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกเธอทุกคนด้วย
แต่ละแบรนด์ก็คือยิ่งใหญ่ iPhone นู่นนี่
ใช่ แต่ละแบรนด์ก็เนี่ย ของแต่ละอย่างใช่ปะจะมาขึ้นไลฟ์เราก็ต้องทำราคาให้ดีที่สุด มันเป็นกฎเหล็กไงอันเนี้ย ทุกคนซื้อของราคาที่ดีที่สุด แล้วก็ส่งจากแบรนด์โดยตรงของแท้จากแบรนด์โดยตรง แล้วก็ลดแลกแจกแถมกันไปในไลฟ์อย่างเงี้ยเธอ
อย่างพี่วินดึง influ มาร่วมงานเยอะเลยใช่ไหมคะ
วันนี้
ใช่ใช่
ความพิเศษยังไงบ้าง
พิเศษใช่ไหม
เออ
พิเศษวันนี้เนี่ย ก็คือทุกคนจะคาดเดาไม่ได้ คือมันจะมีเซอร์ไพรส์
เออ
แต่ละคนออกมาปุ๊บเอ้ย เดี๋ยวจะเดาไม่ถูกว่าเอ้ยเป็นใครเป็นใครทุกคนต้องคาดไม่ถึงว่าเฮ้ยมารวมตัวกันได้ยังไง
เออ
คนเยอะขนาดนี้ต้องมาดูต้องมาดู
เออ มันยากไหมในการทำงานที่ว่าจะรวมตัว influ มาได้ขนาด
ก็ยากมากนะเธอ แต่ก็ขอบคุณแบบน้องๆทุกคนมากๆ พี่ๆทุกคนมากๆที่เอ็นดู ที่แบบสละเวลามา บางคนก็บินไปจะบินไปต่างประเทศบางคนถึงกับ cancel เพื่อจะมา บางคนแบบว่าติดงานด่วนก็เฮ้ยอันนี้จะต้องรีบมานะ ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆ ทุกคนเวลาสำคัญหมดเนาะเขาก็สละเวลามาขอบคุณนะทุกคนจากหัวใจจริง
อย่างวันนี้คาดหวังการันตีรายได้เท่าไหร่คะพี่วิน
วันนี้ไม่คาดหวังอะไรนะจริง ๆ เราทำสนุกทำ joy
เออ
ทำแบบ joy ๆจริง ๆ อยากให้ทุกคนมาสนุกด้วยกัน ถึงบอกว่าต้องมาดูไลฟ์ไง
หมายถึงว่าซื้อของมาเป็นแสนชิ้นเลย
<laughs> โอ้ยหลายล้านชิ้นพี่ ใช่
ยังมันยังไม่ถึงแบบ10.10ที่เป็นแคมเปญใหญ่ทำไมเราถึงแบบ ทำก่อนเลย ทำก่อน
โอ้แต่ละวันต้องจัดเต็มสิ แต่ละวันจะเป็น part
เออ
ใช่ เดี๋ยว 10.10 ก็มีเซอร์ไพรส์อีก
เออ
อ่าฮะ
จะยิ่งใหญ่กว่านี้
แน่นอน เพราะเราคือตัวจริงยิ่งใหญ่ <laughs> ถึงจะพูดไม่ชัดนะ
พูดถึงการทำธุรกิจเนี่ยช่วงนี้เป็นไงบ้างคะเดี๋ยว
การทำธุรกิจใช่ไหม
ใช่ใช่
ช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีเนาะเธอเนาะ ก็หลาย ๆ คนก็รู้อะแต่เรายืนในจุดนี้ที่แบบว่า เราก็พอมีรากฐานที่ มีกำลังที่พอซื้อของมาดิวแต่ละแบรนด์มาอันนี้ ก็พูดตรงๆเลยว่า ถึงเศรษฐกิจจะเป็นแบบนี้เนี่ยอันไหนที่เราร่วมด้วยช่วยกันได้อะวินก็ทำเต็มที่ เพราะหลักๆ แล้วเราก็ช่วยแต่ละแบรนด์อะแต่ละแบรนด์มาบางที ช่วงนี้การแข่งขันเยอะของอะไรก็ เนาะค่าใช้จ่ายมันเยอะ เราก็เต็มที่ว่า เราจะทำยังไงให้แต่ละแบรนด์อ่ะขายได้ดีที่สุด เพราะว่าแต่ละแบรนด์เขาก็ต้องมีทีมงานมีลูกน้องมีคนต้องดูแลไง ก็เต็มที่อ่ะอยากให้สร้างงานสร้างอาชีพเต็มที่
อย่างการไลฟ์ขายของมีหลายบริษัทเลยคู่แข่งเยอะมากเรามีของตัวเราเองมีกลยุทธ์ยังไงบ้าง
กลยุทธ์ของเราเหรอ
ใช่
ไม่รู้อ่ะ ของพี่ก็ยิ้มอย่างเงี้ย <laughs> ก็พี่ก็ทำของพี่สนุกสนุกไม่ได้เครียดอะไรไม่ได้จอยจอยเออจอยจอยไปแต่บางทีงานหนักก็อาจจะมีเครียดบ้างแต่ก็ มันมีไฟอ่ะมันสนุกเออมันอยู่ในจุดที่พี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำแล้วมันมี passion ทำแล้วมันมีไฟ
แต่เขาบอกว่ากฎเหล็กคนที่จะมาหาพี่วินคือราคาต้องดีที่สุด
อืม ถูกต้อง
เออ
กฎเหล็กคือราคาต้องดีที่สุด
เออ
เพราะถ้างั้นพวกเธอแบบซื้อของกันใช่ปะ
เออ
จะมาทำไมอ่ะต้อง
เออ
บางคนก็ทำงานอยู่ดีจะเดินไปซื้อที่ห้างดิมาซื้อกับวินวิลเลี่ยมทำไมอ่ะเออเขาสละเวลามาดูเพราะฉะนั้นแล้วคือต้องได้ราคาที่ดีที่สุด
เราคิดว่าที่ลูกค้ายังเหนียวแน่นเพราะว่าสินค้าเราราคาถูกหรือลูกค้าหล่อ
<laughs> คิดว่าไม่เกี่ยวหรอกก็แต่ละแบรนด์มาขนาดนี้อ่ะเธอไม่ซื้อก็ไม่รู้จะว่ายังไงละเพราะปกติทุกคนต้องไปซื้อของอยู่ห้างบางคนก็เหนื่อยเนาะเออต้องรถตรงรถติดค่าใช้จ่ายน้ำมันเยอะแล้วเขามาเห็นในไลน์อ้าวแบรนด์มาโดยตรงเพราะพี่ไม่ได้กว้านซื้อมา
เออ เออ อืม
แล้วก็เอามาทำถล่มถล่มแล้วไม่ไงอันนี้แต่ละแบรนด์เขายอมพีทให้กับลูกค้าของเราอย่างเงี้ยเราก็ดีใจมากๆอือฮึ
อย่างช่วงนี้ตลาดคู่แข่งเยอะไหมครับพี่
ช่วงนี้เหรอ
กับการไลฟ์ขายของ
พี่ว่าทุกวงการก็ต้องมีแล้วมันก็สนุกมันทำให้สนุกอ่ะเออทำให้แต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายก็ได้พัฒนาและผลประโยชน์สูงสุดก็ตกอยู่ที่ลูกค้าถูกปะล่ะ
อืม
เออ
อ่ะอย่างล่าสุดพี่วินก็ดึง
คุณออมเออ
ออม มาร่วมด้วยร่วมไลฟ์
ใช่ <laughs> ใช่น้องก็น่ารัก
เออ
ช่วงกำลังแบบประสบปัญหาอยู่อะไรตอนนั้น
จุดเริ่มต้น
อือฮึน้องก็ขายหมดละของไม่มีของขายละน้องบอก
แสดงว่าพี่วินก็เห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นถึงได้มีการมา collab กับคุณออม
อือฮึใช่ใช่
เกี่ยวไหมคะ
พี่ว่า เราจะมองว่ายังไงอะ เป้าหมายปีนี้พี่อยากช่วยผู้ประกอบการนะก็คือแต่ละแบรนด์มีแบรนด์อยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วแต่ทุกคนเขาก็ตั้งใจทำแบรนด์พี่รู้แล้วก็เฟ้นหาให้ดีที่สุดอย่างเช่นแพลตฟอร์มพวกออนไลน์เนาะ
อืม อืม
เราคัดมาอยู่แล้วก่อนจะเอามาขึ้น
อืม
ว่าเฮ้ยอันนี้ทรงได้อันนี้เขายังขาดการโปรโมทเฮ้ยอันนี้เป็นไปได้แล้วก็เอามาก็คุยกันตกลงกันอันไหนที่ได้ช่วยให้เขาผลักดันให้เขาขายดีเราก็ดีใจเออ
อย่างแบรนด์สินค้าที่มันไม่ได้ใหญ่มากแต่ของอาจจะใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะก้าวเข้ามาสู่กับเราได้ไหมในการที่แบบขาย
ใช่เธอแบรนด์แบบนี้มีเยอะเลยนะแบรนด์ดีๆสินค้าดีๆเยอะมากแต่บางทีเขาไม่รู้ว่าต้องขายช่องทางไหนโปรโมทยังไงอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็มีหลายแบรนด์เหมือนกันที่เราช่วยเขาขึ้นมาได้ก็หลายแบรนด์เหมือนกัน
ตลาดเมืองไทยเป็นไงบ้างครับเรามาขายของในเมืองไทย
ตลาดเมืองไทยใช่ไหมสนุก อืมตลาดเมืองไทยก็ถือว่าการแข่งขันก็สูงมากเพราะว่าแต่ละแบรนด์เขาก็ต้องเฟ้นหาเพื่อหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าใช่ปะตลาดในเมืองไทยคึกคืนพี่เออสนุกคึกคืนแล้วก็ทำแล้วมันมี passion อ่ะเพราะเราชอบในการทำงานหนักอยู่แล้วไง กำลังซื้อก็ดีนะเออ
เหมือนมันมีอยู่ไลฟ์หนึ่งที่พี่วินพูดว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะมาโกยเงินจากคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงยังไงอ่ะ
ตอนนั้นมันเกิดปัญหาอะไรคะที่พี่วินพูดในไลฟ์อะค่ะ
อ๋อ
ใช่
ไม่ก็มีน้องๆเขาแท็กมาเขาคอมเมนต์มาว่า หลายคอมเมนต์บางคนเขาส่งข้อความมาส่งข้อความมาด่าอย่างงี้ไงเออแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเราตอบกลับคอมเมนต์ว่าเพราะคนถามมาเยอะว่าอ้าวพี่วินสรุปคือยังไงหรอมาขนเงินกลับประเทศหรอหากินแย่งอาชีพคนไทยหรอหรือยังไงอย่างงี้ไงมันเยอะเราก็ตอบกลับไปว่าไม่นะเฮ้ยเราไม่ได้มีเจตนาเนี่ยเหมือนน้องๆทุกคนเนี่ยถามได้เลยเนี่ยที่นั่งตรงนี้200-300กว่าคนก็คือคนไทยหมด เนี่ยบางอย่างเช่นน้องๆเอ็กต้าเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเขาก็ยังเรียนอยู่ เขาเนี่ยตอนเย็นเขามาทำงานพาร์ทไทม์ตรงนี้เขาได้ค่าขนมได้เล่าได้เรียนเราก็ดีใจทุกคนได้มีเนี่ยบางคนอาชีพต้องดูแลครอบครัวเขาก็มีงานทำมีแพ็คของตอบแอดมิน ทุกๆแบรนด์ที่เขาทำอยู่เขาก็มีลูกน้องมีคนที่ดูแลเราได้มาช่วยส่งเสริมตรงนี้ผลักดันพี่ก็ยิ่งดีใจหลายคนไม่รู้ว่าพี่เอาของเมืองไทยส่งขายในต่างประเทศเยอะมาก พี่อยู่ตรงนี้พี่ก็รักเมืองไทยสุดหัวใจอยู่แล้วเราอยู่แผ่นดินเราทำงานตรงนี้เราก็พร้อมที่จะอุทิศตัวเองสูงสุดและทำให้ผลประโยชน์สูงสุดแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้คนไทยเต็มที่อยู่แล้วใช่ผมไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆแบบนี้เลย ไม่โกรธผมตอบกลับแค่คอมเมนต์ไม่โกรธอะไรเลยไม่มีอะไรเลยพี่เนี่ยดีใจพี่ๆมาขอบคุณมากๆมาร่วมงานด้วยกันสนุกสนุก
มันเสียกำลังใจไหมเพราะเหมือนแบบเราก็ตั้งใจทำนะ
เออไม่อาจจะมีน้อยใจบ้างแต่ไม่มีเวลาให้เสียใจ
เออ
โทษความตั้งใจของอายได้บ่โทรมาอ่อยมางอจักหน่อยได้ล่ะ
พี่วินอีกประเด็นไปอีกประเด็นหนึ่งไปอีกประเด็นหนึ่ง
<laughs> ไป ใช่ไหมต้องทำต้องไปไลฟ์แล้วนะ
ไปอีกประเด็น
อะไร
ที่พี่พิมรี่พายพูดว่าเขาไม่มีหุ้นส่วนเป็นคนต่างชาติแล้วคราวนี้คอมเมนต์โยงไปที่ชื่อพี่วิน
โอ้ย
พูดถึงเรา
วินไม่มีอะไรเลยวินชอบเขามากวินรักเขามากเขาเป็นคนที่ขยันเขาแล้วก็เขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานไม่มีคิดอะไรเลยจริงๆจากหัวใจวินชอบเขารักเขามาก
มีการพูดคุยหรือเคลียร์ใจกัน
เสียใจอะไรไม่ได้ทะเลาะกัน
ตอนที่เราฟังมันมีแวบไหมว่าแบบเอ้ย
ไม่
ว่าเราหรือเปล่าหรือเขากำลังหมายถึงเรา
ไม่ถ้ามีคนมาถามวินก็ตอบกลับคอมเมนต์ตามไลฟ์สดไม่มีอะไรเลย
เออ
ไม่มีอะไรเลย ไม่ของวินไม่คิดอะไรเลยไว้ใจได้ไลฟ์สดนะไป
อยาก
ไลฟ์สด
สุดท้ายอยากบอกอะไรกับคนที่ชื่นชอบทั้งคู่
อยากบอกทุกคนว่าขอบคุณจากหัวใจนะครับรักกันไว้ขอบคุณจริงๆเธอมาดูไลฟ์สดกันนะสนุกจอยๆต้องไลฟ์ละไป ขอบคุณมากพี่ประมาณนี้นะโอเค